สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า เออ อ้าว พาเฒ่ายายมาหาเลาะหาอันลองนำไฮ่นอกไฮ่นาพี่น้อง ว่าไปเบิ่งเห็ดเผาะเบิ่ง แน่ๆๆๆ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งจ้ะ พี่เฒ่ายายพ้อเห็ดเผาะค่ะพี่น้องค่ะ สิได้แกงบ่ เฮ้ย อุ้ย แตก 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 อุ้ย อุ้ย แตก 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 พี่ เด้ แตก
แตก แตก
นี่ขาวๆ อยู่แม่
เห็นอยู่
นี่ โอ้ย กินได้บ่น่ะ คือบ่เอาอันเสียมแค่
เสียมมันบ่สิ
ก็นั่นดิ ตดปวด นี่ดิ ดิ โอ้ย ปุ่นๆ นั่นละ เออ
ไปเลือกเอาตอนดาก เก็บให้มัน
มันมื่นบ่ล่ะ
ตัวนี้บ่มื่น ตัวนี้ฝืด
<laughs> ถ้าเห็ดตัวใดมันมื่นก็คืออ่อนพี่น้อง ตัวใดฝืดก็คือแก่ นั่นเด้ อีกหน่วยหนึ่งนั่นพุ้น บ่เห็นซ้ำบ่ นั่นเด้ อุยุนั่นน่ะแม่นี่ เออ นั่นล่ะ ใช่ไหม บ่แม่นบ่ นั่นล่ะ เออ
โอ้ย แดดฮ้อนบาดนี้
อุยุอยู่นี่บ่แม่นบ่พี่น้องนี่ ว้าย ของแท้เด้อบาดนี้ เออ เอา เนี่ย นี่ อุ้ย อ่อนๆ เลย เอา เอา แตก แตก
แตก แตก
เออ เก็บทาด้วยสัน อ่อนๆ ตัวน่ะแม่ตัวนี้ เออ นี่อ่อนอยู่ มันเป็นขุยๆ อันอ่อนๆ แนวนี้
แม่นบ่แม่น
แม่น อุ้ย แม่ อ่อนๆ อ่อน
เอาแม่
เอา
โอ้ย
อุ้ย แบบอ่อน
นี่เด้ดอก
อีหยังอยู่ข้างในแม่ โอ้ เสื้อน้อยมัน
นี่ นี่
นี่
เพื่อสิไปเห็นหัว
เด้
ใส่ไป
เออ อ่อนมื่นเหลือหลายอยู่
หม่องหนึ่งนั่น
นี่ อ่อนอยู่แม่
ดีดอกหนึ่ง
เออ เห็นอยู่ เดี๋ยว เก็บตัวนี้ก่อนนะ เด้
คนเลย
เอ้า เก็บ เอานั่นล่ะ อุยุอาญานั่นน่ะ แม่นเบิดนั่นน่ะ
นี่บ่
โอ้ย ก็นี่เด้แม่นี่ อุ้ย ให้คนเก็บให้หมู่เบิ่งก็ตาบ่เห็นบาดนี่
ตาบอด ตาบอดเก็บ
อ่อนบ่ เลยหลาย เออ อุ้ย เลยหลาย นั่นเห็นบ่นั่น เห็นบ่ ตาเขาดีติล่ะ อุ้ย มันนี่เด้แตก เออ
อ่อน
อ่อนต้มอยู่ในขี้ดินอยู่แม่
คือว่าจะไหนคือว่าอยู่
<laughs> เออ มันแตกอุยุ
ใช่เหรอ เอ้า
พี่น้อง เฮาสิได้แกงแล้วบัดนี้ แม่นนั่นล่ะของแท้มันแตก ก็เห็นอยู่นะ
เออ อ่อน
แน่นอนแบบนี้ อ่อนแน่นอน
อ่อน นี่ค่ะ
เออ สองดอกก็ถือว่าดี
หน้ายายคุณก็หาประจำของเรา
เออ หาก็หา
แต่ว่าบางเทื่อเราก็บ่หา
เราบ่อึดเวียกเด้อ
อ่อน
อ่ะ อ่อนแน่นอนนะ มันอยู่ในกิน พี่น้องเอ้ย รอบใหม่เด้อมื้อนี้ อุ้ย แยกกับเฒ่ายายไปเบิ่งคนนี้หม่องนี้ก็น่าแม่ว่าซั่น อุ้ย พ้ออีหลีจ้า ขึ้น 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 โอ้ โอ้ แก่หรือจั่งใดล่ะนี่ คือบ่รวยหลาย น่ะ โอ้ย เนาะ อูยุอยู่นี่บ้านนี่ โอ้ยเนาะ เป็นตาย่ำได้เนาะ โอ้ นี่อ่อนอยู่นี่ตัวนี้ บ่ได้ถ่ายค่ะพี่น้อง เก็บมา <laughs> ไปเรื่อยๆ อุ้ย เป็นขุยๆ อยู่พี่ โอ้ อ่อน อ่อน อ่อนตัวนี้ รวยหลายอยู่ ตัวถ่ายก็ถ่ายเด้อพี่น้อง ตัวบ่ได้ถ่ายก็บ่ได้ถ่ายจ้ะ อุ้ย ว่าแม่นอีหยังอูยุ โอ้ ก็จับ ถือกล้อง ถ่ายก็สิโค้งเค้งนะจักหน่อย พี่น้อง ยับมาอีกหม่องนึง
หม่องใหม่ เสียขาวเพิ่นเวินมาอยู่เลย
เออ นี่ดิ ขาวๆ
เพราะว่ามันนั่น
เห็ดมันเกลี้ยงดี อุ้ย เอา บ่แม่นขี้กระเดือน อ๋อยสองดอก
นี่ดิ แม่น
แม่นบ่
หากันมีหามีหอย หาแล้วก็บ่เห็นมันค่ะ
โอ้ หน่วยบ่เบิ่มเลย
ถ้าเฮาบ่เห็นมาสิกินเฮาก็บ่เอา มันบ่ลำบ่ปล่อยมาหา มันบ่
อันนี้ขาวๆ ขวดขึ้นไว้บ่
ก็ยังว่าเสียมมาต่อมันพอดี ก็ยังว่า อ่อน อ่อนหมด
อ่อนตัวนั้นจังแซ่บ แม่นบ่
แม่น สองดอกนี่ล่ะ
มันก็ดอกใหญ่ อุ้ย ขาวนวลอุปกเลย ตัวนั้นมันจ้องได้หัวหมวกหนึ่ง ไป ไปหาเฒ่ายาย เอา เออ ตัวอ่อนก็มีตัวอ่อน พี่น้อง ได้หลายเติบเด้อ เอาเทแม่เท
เอาไปกันเถอะ
พี่น้องจ้า ผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง ได้แกงเสย <laughs> ว่าสิบ่มีได้กินเสย อ่ะ พี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ